ครับ กะ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องสอต้นทุกทุกท่านครับ วันนี้ ผมจะพามาดู เจ้า รถเครน XCMG หกสิบ ตันครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิว ให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ได้รับชม กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ห้องผู้โดยสารหรือ หรือห้องคนขับนะครับ มันจะไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่นะครับพี่น้อง เพราะว่าเราอยู่ในโกดังครับ โกดังที่ยกม้วนเหล็กนะครับ ม้วนนี่ม้วนหนักครับ หนัก ยี่สิบกว่าตัน สามสิบกว่าตันนะครับ ก็ต้องใช้ เจ้า XCMG ขนาด หกสิบ ตันนะครับ ในการยกของในการ ทำงานนะครับ ก็ กว้างขวางดีนะครับพี่น้อง ก็เขาก็ออกแบบมา กว้างนะครับ ห้องผู้โดยสาร มันจะ ไม่ค่อยมีแสงนะครับ มันจะมืดๆหน่อย ครับ สำหรับเจ้า XCMG หกสิบ ตัน ก็ไม่มีอะไรมากครับในการทำงาน ก็ สตาร์ทเครื่อง ดึง เกียร์ฝากนะครับ เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์แล้วก็ดึงเข้าเกียร์ฝาก แล้วก็ เข้าไปที่ เกียร์สี่นะครับ เข้าไปที่เกียร์สี่ ก็ทำงานได้เลย ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขับง่ายครับ ขับง่าย ขับง่าย ทำงานดี เดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี ไปดู ห้องคนขับนะครับ นี่นะครับหน้าตา เวท หลังนะครับ เขาก็จะออกแบบ มาดีนะครับสำหรับ ในรุ่นของ XCMG หกสิบ ตันนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมี มีพื้น เอาไว้เหยียบเช็ดกระจกหน้านะครับ แล้วก็จะมี ฝั่งข้างประตูคนขับ ก็จะมี พื้น เอาไว้เหยียบ สำหรับเวลาเราหมุน ไปอยู่ข้างๆนะครับก็ สะดวกสบายครับสำหรับรุ่นนี้ ก็ถือว่าเขาทำออกมาดีครับ เลื่อนนะครับเปิดประตูเลื่อน นี่หน้าตา ห้องคนขับห้องผู้ควบคุม สำหรับ ผู้ควบคุมรถเครนนะครับ control control เขาเรียกจอยสติ๊กครับเขาเรียก control joystick หน้าตาเขาก็จะเหมือนรถแมคโครนะครับ เหมือนรถแมคโคร ก็ในเรื่องของ ระบบ ก็ เยอะพอสมควรนะครับ สำหรับเจ้า XCMG หกสิบ ตันนะครับ กว้างครับกว้างห้องโดยสารของเขากว้างครับ เขาจะทำออกมากว้างจะไม่ค่อยเหมือนรุ่นอื่นๆเท่าไหร่ครับรุ่นอื่นๆนี่ทำออกมาค่อนข้างที่จะจะเล็กไปนิดนึงครับ ถ้าสำหรับตัวนี้ หรือว่าอาจจะเป็นรุ่นใหญ่กว่านี้ ก็จะกว้างครับไม่อึดอัดคนนั่งขับก็จะไม่อึดอัดแล้วก็มี มีที่วางสิ่งของ วางขวดน้ำวางอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ ขอปิดคลิปไว้เพียง เท่านี้นะครับสำหรับ เจ้า XCMG หกสิบ ตันครับ ดูม้วนเหล็กครับพี่น้อง รถเล็กๆยกไม่ได้หรอกครับ ดูครับเฉพาะตะขอนี่ก็หนักเป็น ตันสองตันแล้วครับ ยกในโรงงานครับ ต้องใช้รถระดับใหญ่ๆครับ ถ้า เอฟ ซี คนไหนที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ เข้ามาได้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ คลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ